เด็กๆมาจากอุดร ค้นตู้เย็นไปเจอไข่มดแดง เนี่ยเลยเอามาทำไข่ตุ๋นให้คนละถ้วยซะ น้อง ยาหยากับน้องโป๊ยเซียน นี่ขาดโรงเรียนมาสี่วัน แม่ไปอบรมกทมพ่อขับรถมา ผ่าน พรานกระต่ายกำแพงเพชรก็ มาอยู่กับปู่กับย่าคิดถึงนี่นะครับเลยเอามานึ่ง เป็นไข่ตุ๋นนะครับ ไข่มดแดงปีที่แล้วนะฮะก็ยังแช่แข็งไว้ยังยังอยู่ดีอยู่เลยครับ สภาพยังใช้ได้รสชาติก็ยังเหมือนเดิม นะใส่เยอะๆเนี่ยไม่รู้เด็กจะชอบไหม นะก็ ลองทำดูถ้วยละฟองก็พอ โอเค นะครับแค่นี้แหละนะตีไข่ นะ ไข่มดแดงก็ยังเป็นก้อนอยู่เลยยังละลายไม่หมดนะเดี๋ยวถูก ไอความร้อนในในรังถึง นะหรือซึ้งนึ่งเนี่ยก็ ละลายหมดแล้ว นะครับ สองถ้วยพอ นะครับ วาง ได้ ได้สี่นะเราแค่สอง นะครับเราใส่น้ำเติมลงไป แล้วก็คนคนคนให้เข้ากัน นะปิดฝา นะทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมงแล้วมาดู นะครับ อย่าให้สุกเยอะจนแข็งฟูขึ้นมานะ จะกินไม่ค่อยอร่อยต้องเอาให้เป็น วุ้นๆนะอร่อยอร่อย โอเคปิดฝาเลยครับ แค่นี้แหละ นะสองคนคนละหนึ่งถ้วยครับ